โอเคนะครับแม่ สำหรับวันนี้นะฮะ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับหลายๆคนที่เรียกร้องเข้ามานะครับให้เปิดวันอาทิตย์นะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับคืองานล้างรถเนี่ยเรายังคงล้างกันปกตินะครับสำหรับนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะครับกับวันอาทิตย์นะฮะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เรียกร้องเข้ามานะว่าทำไมไม่เปิดวันอาทิตย์นะครับเราก็เปลี่ยนนะครับเวลาวันหยุดมาเป็นวันพุธแทนเพราะนั้นนะครับวันอาทิตย์นะหลายๆคนที่จับจ้องนะครับที่จับมาเคลือบมาจะมาทำมาล้างรถนะครับไม่ได้เคลือบแก้วนะปกติเคลือบวันนี้ก็มีนะวันนี้มีเคลือบแก้วมาคันหนึ่งแล้วก็มีงานอย่างอื่นด้วย นะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกับงานปกติที่เราทำกันทุกวันอยู่แล้วก็คืองานล้างรถเคลือบสีนะฮะกับคันนี้นะครับ Toyota Fortuner นะครับซึ่งปกติก็จะไม่ได้ไลฟ์สดให้ให้หลายๆคนดูหรอกแต่ที่ไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนถามว่าวันอาทิตย์เปิดหรือเปล่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์สีแดงเห็นไหมครับก็อย่างที่บอกนะครับเราปรับเปลี่ยนวันหยุดมาเป็นวันอาทิตย์วันพุธเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าเต็มๆเลยนะฮะเพื่อให้ลูกค้าที่เรียกร้องนะครับที่อยากจะให้เปิดวันอาทิตย์นะครับ ได้ใช้บริการของเรานะครับวันนี้ก็นี่อีกหนึ่งนี่อีกนี่อีกหนึ่งตัวอย่างนะที่เรานะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเพื่อให้ลูกค้าได้มีความพอใจสูงสุดสำหรับใครนะครับลูกค้าคนไหนก็ยังคงเหมือนเดิมนะที่จะเข้ารับบริการในช่วงของวันอาทิตย์นะครับ แนะนำสอบถามจองคิวเข้ามาก่อนอย่างเช่นวันนี้เนี่ยวันนี้คันนี้ก็ไม่ได้จองนะครับแต่มาช่วงที่งานหมดงานเสร็จพอดีจะมีอีกหนึ่งคันก็คือช่วงบ่ายสามแล้วก็มีช่วงเย็นเพราะนั้นนะครับใครที่อยากจะเข้ามาล้างรถวันอาทิตย์แนะนำให้จองคิวกันก่อนไม่งั้นน่ะมันก็จะออมมันก็จะเสียเวลาให้ลูกค้าเองแต่ถ้าใครจองได้ขัดได้ล้างทุกคนแน่นอนครับแต่ถ้าไม่จองเนี่ยผมล็อกคิวไว้ให้ไม่ได้นะครับสำหรับใครที่ ไม่สะดวกที่จะจองนะครับ ก็ลองมาเสี่ยงดวงที่หน้าร้านดูนะครับวันนี้อย่างวันนี้อย่างวันนี้เริ่มเข้ามาแล้วสำหรับวันอาทิตย์ลูกค้านี้เป็นรถ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี รถของร้านของเราเนี่ย จะทำการล้างและเคลือบสีด้วยแม็กไวทุกคันนะครับรับประกัน สี่สิบแปด ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นหน้าฟงหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวบ้านเราเนี่ยหน้าไหนนะครับฝนมันจะตกหรือมันจะเปื้อนก็เปื้อนได้เลยเราเคลม สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเราเคลมให้ลูกค้าท่าน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนะครับก็ลูกค้าเนี่ยถ้าไปโดนมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาหามิกกี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่ารถจะเปื้อนร้านล้างรถกับร้านเราเนี่ยนะครับจะ สะอาดกว่าร้านอื่น สี่สิบแปด ชั่วโมงอันนี้คือเรื่องของประกันแต่เรื่องของการความความที่มันสะอาดกว่าเนี่ยเรามีเคล็ดลับที่มันแตกต่างกับร้านอื่นนะครับคือหนึ่งในเรื่องของน้ำยาล้างรถก็ตามหรือว่าจะเป็นในส่วนของ detailing เช็ดรถก็ตามเรามีผลิตภัณฑ์ที่เลือกและทดสอบในการใช้มาทั้งหมดเป็นสิบปีนะครับเพื่อให้มันเหมาะสมกับการล้างรถนะครับทุกๆคันอย่างเช่นล้างรถเนี่ยผมจะไม่ผสมแว็กเข้าไปในน้ำยาเพราะว่าการผสมแว็กเข้าไปน้ำยาเนี่ยมันคือการเอาแชมพูสระผมมาอาบน้ำนั่นเองการเอาแชมพูสระผมมาอาบน้ำมันจะรู้สึกเหนียวเหนียวหน่อยมันจะเช็ดลำบากมากนะครับมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเคลือบเลยนะครับล้างส่วนล้างนะครับ เคลือบส่วนเคลือบทายางส่วนทางยางการทำความสะอาดนะครับจะมีขั้นตอนแตกต่างต่างๆที่มีขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคันสำหรับแรกเลยนะครับ จะทำให้รถเงาจะทำให้รถสะอาดต้องล้างรถให้สะอาดก่อนล้างรถให้สะอาดต้องต้องอยู่ที่แชมพูก่อนนะครับแชมพูเนี่ยสำคัญมากๆครับแชมพูของเรานะครับเป็นกลิ่นอโรมาด้วย ปรับอารมณ์ของคนล้างด้วยให้อารมณ์ของคนล้างมีความสุขในการล้างรถถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนก็ตามเราก็จะมีระบบระบายความร้อนนะครับเพื่อไม่ให้ร้อนเกินไปสำหรับร้านอันนี้ผมผมสงสารจริงสำหรับสำหรับร้านที่ล้างรถกลางแดดโอ้โห ไม่สงสารลูกค้านะสงสารสงสารลูกน้องคนที่ล้างจริงๆฮะจะล้างยังไงให้มีอารมณ์ดีมันอารมณ์ดีไม่ได้นะครับมันร้อนนะครับมันมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าคุณออกไปล้างรถกลางแดดอะโอ้โหแม่งอย่างทำนานะฮะแต่อันเนี้ยล้างในร่มนะครับกลิ่นฟองละมุนหอมนะครับแล้วก็มีเพลงแล้วก็มีสถานที่ทำงานที่เยี่ยมยอดนะครับไม่ทำให้อารมณ์ของผู้ทำนะครับเสียไปเลยเพราะนั้นรถของคุณออกมาดีแน่นอนอันนี้คือปัจจัยหลักเลยก่อนหนึ่งที่ทำให้ร้านของผมแตกต่างกับการล้างรถจากที่อื่นนะครับบอกได้เลยว่าแตกต่างแน่นอนแตกต่างเรื่องสถานที่ก่อนสองแตกต่างเรื่องน้ำยาก่อนนะครับสามแตกต่างเรื่องการตรวจงานนะครับการตรวจงานของร้านเรายิ่งยวดมากสังเกตนะครับถ้าใครเคยมาที่ร้านนะล้าง ก็ส่วนหนึ่ง เช็ดก็ส่วนหนึ่งตอนตรวจงานจะไปตรวจข้างนอกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ดีกลับมาว่าได้นะครับอะไรอีกอย่างหนึ่งผมพร้อมที่จะปรับปรุงตลอดเวลาอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่จะมาล้างรถแนะนำนะครับจองคิวก่อนนะครับ ถามก่อนนะครับให้เข้ามาเนี่ยนะครับนัดกันนะครับนัดกันนัดนัดกับผมนะไม่นัดกับเพื่อนนะนัดกับเพื่อนมาแล้วก็มาที่ผมเลยผม รับไม่ทันนะฮะอย่างเช่นเมื่อวานนะครับ นี่นะครับสำหรับตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ งานล้างรถนะครับเราก็ present นะจะบอกว่างานที่จริงอ่ะการเคลือบแก้วหรือว่าการเตรียมผิวต่างๆเนี่ยสิ่งแรกที่สุดเลยคือการล้างรถนะครับล้างรถต้องเนียนก่อนนะฮะล้างรถต้องให้ความสำคัญกับเขาก่อนนะครับการล้างรถตั้งแต่สำคัญตั้งแต่น้ำยาล้างรถสำคัญตั้งแต่คนล้างรถสำคัญตั้งแต่อุปกรณ์ในการล้างรถนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้แรงนะครับมันบานๆนะครับมันก็ทำให้ น้ำออกไปได้ดีขึ้นนะครับสังเกตนะครับ เห็นไหมครับสวยไหม อ่าวันอาทิตย์นะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะล้างรถนะครับ จะบอกว่าโทรจองคิวก่อนหรือว่าโทรสอบถามหรือว่าไลน์เข้ามาถามก่อนว่ามีคิวไหมนะฮะแล้วก็มาตามเวลาท่านจะได้ล้างตามเวลาถ้าผมตอบว่าไม่มีคิวคือไม่มีคิวจริงแต่ถ้ามีคิวเข้ามาได้เลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับในส่วนของงานวันนี้ก็จะมีในส่วนของการทำ detailing อุ้ยฟอกเบาะของคันนี้นะครับโตโยต้าเอ้ย ไม่ใช่โตโยต้าดิมันคือเล็กซัสนะครับอันนี้ฟอกเบาะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของงานวันนี้นะฮะนอกเหนือเสียจากการ การล้างรถปกติแล้วก็จะมีในส่วนของการ detailing ด้วย อันนี้มีขัดไฟหน้าให้เขาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถคันนี้คันนี้ไม่ได้ขัดนะครับแต่คันนี้เรามีงานฟอกเบาะนะครับนี่ครับเนียน สะอาดสดใสเฮ้ยตรงนี้หน่อยนึงนี่จาน ตรงนี้สีดำๆเนี่ย จานแย่มาดูนี่ก่อน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  ออกไหม นี่ตรงนี้ นี่งานฟอกเบาะนะครับเดี๋ยวตรงนี้เพิ่มหน่อยนึงนะครับ อ่าเห็นว่ามันดำๆอยู่ แล้วก็ตรงนี้ นี่ตรงประตูหน่อยนึงนะที่ อ่านี่คือการตรวจงานสำหรับวันนี้จะมีงานฟอกเบาะด้วยนะครับก็สำหรับใครที่จะทำงานมากกว่าการล้างนะครับที่ร้านเรานะครับมีตั้งแต่การล้างรถฟอกเบาะล้างห้องเครื่องนะฮะยกล้างช่วงล่างเคลือบแก้วนะครับรวมถึงรวมถึงบางคันที่อยากจะเปลี่ยน จานบงผ้าบงผ้าเบรกเนี่ยเราก็ทำได้นะครับแต่ว่านัดกันนิดนึงนะเพราะเราต้องนัดช่างมาอ่า อันนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะครับมีงานฟอกเบาะสำหรับรถเล็กซัสคันนี้น่าจะสิบปีแล้วมั้งไม่ธรรมดานะครับ ออกไหมอาจารย์ ออกดิ เออ เฮ้ยดูรอบๆอีกทีหนึ่งดีกว่านะ ดูรอบๆอีกทีหนึ่งก่อนที่จะจะเอาไปส่งนะนี่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีรอยอยู่ใช่ไหมนี่ออกเรียบร้อยเลยครับ เสกได้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะ จารย์ดูอีกทีรอบๆคันนะโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็ขอทำงานต่อก่อนสำหรับใครที่จะเข้ามา ล้างรถนะครับจองคิวกันก่อนนะครับแล้วก็เปิดแล้วนะครับสำหรับวันอาทิตย์นะฮะใครที่นะครับ รอวันนี้มานานนะครับมาวันอาทิตย์นะครับอย่ามาวันพุธวันพุธเราหยุดนะครับตอนนี้วันพุธเราหยุดนะครับวันนี้มิกกี้เดี๋ยวรถสวยกับงานวันอาทิตย์นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดี